สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องสมาคมนำมาให้ข้อมูลกัน ครับวันนี้ก็มาพบกับเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ชนิดสิบบาท นะครับของรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับอยู่ที่ สิบห้าบาท นะครับอยู่ที่สิบห้าบาทถ้าเพื่อนๆพบเจอ นะครับก็เก็บนะครับเก็บไว้ประมาณร้อยสองร้อยเหรียญค่อยขาย นะครับ ช่องที่ ควร ติดตามอีกช่องหนึ่ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาย ราคาการซื้อขายนะครับก็ผมก็ขอแนะนำช่องสมาคม ชาแนล ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปดู ช่องป้านาฏคนใจดีนะครับ ป้านาฏก็จะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เหรียญที่ขายได้ใครรับซื้อ นะครับป้านาฏก็จะให้ข้อมูลเพื่อนๆทั้งหมดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจทางช่องสมาคม ชาแนล เพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเหรียญราคาเกินหน้าเหรียญเหรียญแปลกเหรียญพศหายาก นะครับก็ อย่าลืมนะครับ ติดตาม ช่องสมาคม ชาแนล เพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลดีๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ